Normally.
ถือว่ารับ
สวมหน้ากากให้ของท่าน
Place your own mask first before assisting others under your care.
เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน
Your life vest is under your
Place the mask over your nose and mouth with the headband securely placed around your head. Oxygen flow will start once the mask is pulled. Please note, it is normal for the oxygen bag not to
เอาเขาจอดทำไม นะเขาจอดทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวสงสัยควันเมื่อกี้ก็เลยตอนใช้สับลา โอ้ยใช่นี่เขาเปิดไฟด้วย Reaction ของพี่ ใช่ insert ไฟ insert ไฟ เร็วอะ เขาเขารีบไปไหนอะ เขารีบไปหาเมีย
เมียคลอด เหี้ย ลอยแล้ว ลอยแล้ว
เฮ้ยจะตกแล้วจะตกแล้ว เสียดายกล้องมันไม่ได้ใช้ อะ กลืนน้ำลายกลืนน้ำลาย
อ๋อ
Oh, gonna be okay. It's okay.
มีปัญหากับการ ได้ได้
ขี้ครับพี่ บอกแล้วผม คือผมเช็ดขี้ครับ อุ้ยพี่เวฟเขามาจากไหนอะเขาเป็นใครอะ
อยากรู้ก็ถามเขาดิ
ตบไป ไม่รู้
เชียร์เครื่องบินครั้งแรกกูกลัวว่ะ
นะ จะไปก่อน
เดี๋ยวไปนะ คือเครื่องจริงนะเนี่ยอันนี้ของจริงนะไอ้ชี้กินเลย
ดีอยากจับเครื่องเปล่าเนี่ยจับ ขับอะไรวะ
กินไปเขา
ฮะ
กินไปเขา มึงรู้ว่าครั้งแรกมันครั้งสุดท้าย
ยังไม่ได้พูดเนี่ยมันเอาออกจากปาก
มึงเป็นคนพูดแต่กูไม่กล้าพูดหรอกเรื่องแบบนี้ใช่ไหม
เออกูก็ไม่กล้า
แต่กูทุกครั้งที่อยู่บนเครื่องบินกูก็คิดว่าอยากอยากลองให้มันตกสักครั้งหนึ่งนะเว้ย
กูเคยคิดก่อนที่กูจะขึ้นกูเคยคิดเก็บขอครั้ง ขอข้างหน้า แต่ครั้งนี้ก็ได้นะไม่มีแม่มาด้วย
โอ้โห หนัก
มันยุงหรือไอแพ้วะ
แพ้แพ้แพ้
ถ่ายคลิปได้ใช่ไหม
เนี่ยถ่ายอยู่
ไปหมดเครื่องบินปะ
เปิด
นั่นแต่เปิดเน็ตก่อนได้ไหม มีไวไฟไหมบนนี้
ไม่มี <laughs> ไม่ใช่เครื่องบินแบบที่ว่าบินข้ามประเทศอ่ะมันจะมีอยู่
เคยพี่เคยไปแบบนี้แล้วปะ
มี อันอันนี้เสียงเสียงน้ำมันรั่ว
เสียงอะไรนะ
เสียงน้ำมันรั่ว
ท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านขณะนี้พนัก
อะไรนะ
Attention to the cabin crew in front of you.
ก็ตกมาเพื่อเราขาดออกซิเจน
This is your seatbelt.
วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน
ไม่ยังไม่ได้ขาดออกซิเจน
ให้แน่น
ยังไม่ได้ขาดออกซิเจนไง
To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the
ตั้งใจ ฟัง เนี่ยวิธีการปลดเข็มขัดให้ยกหัว
To
ขึ้น
lift the metal flap.
หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่านจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ
เป็นไร
หน้ากากลงมาครอบหน้ากากไว้บริเวณ
เป็นไร กลัว
และปากสวมสายรัดรอบศีรษะแล้วหายใจ
Compartment above your seat. Immediately pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose and mouth with the headband tightly around your head and breathe normally.
อยู่รับ
สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อน แล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ ให้สวมเข้าทางศีรษะ ปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง
To use it, slip it over your head like this. Clip on the waistband and pull it tight.
ไฟอะไร
ตอนคือก็
ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม
ปิดให้เราหลับหลับ
At the exit, before leaving the
ถ้าเราไม่หลับ
ไม่หลับก็เรื่องของ มึง
aircraft, pull the red tag to inflate your life vest.
เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม
Your life further inflation.
กูได้ยินว่าเขาเขาจะเติมลมเมื่อกี้
ไฟดวงนี้จะสว่างโดยอัตโนมัติเมื่อ
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ท่านอยู่ในน้ำและเป่านกหวีดเพื่อขอความช่วยเหลือ
อันนี้ ผมจะแวะเติมลม
The light comes on when in contact with water, and here is a whistle to attract attention.
ล้อ ไม่มีลม
เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน
หุย คอฟฟี่คอฟฟี่ แอร์แอร์น่ารักมากข้างหน้า
Evacuation slides are located at all exits.
ไม่ได้ครับน้อง ฟ้าน่ารักกว่า
Please note where the emergency exits on the aircraft are
แน่ใจว่า
มึงแน่ใจเหรอดู
located.
หากเครื่องบินต้องจอดบนผิวน้ำแพ
ดี
ไอ้มองไม่เห็นนะยืมแว่นหน่อยได้ไหม
ชูชีพได้ติดตั้งไว้บริเวณทางออกฉุกเฉิน ยกเว้นบริเวณปีกทั้งสองข้างและทางออก
ๆไม่ใส่
C ยกเว้นบริเวณปีกทั้งสองข้างและทางออก C
In the event of an emergency landing on water, slide rafts are located at all exits, except exit B and C, Except exit B and C.
เขาง่วงนอนหรือเปล่า
เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกรุณาทิ้งสัมภาระต่างๆไว้บนเครื่อง
ก็น่าจะง่วง ดึกแล้ว
During evacuation
นี่คือประกาศ
ฮะ
กำลังจะไปดู story ว่ามีใครดู
พิเศษค่ะ หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ
อ๋อลืมไปไม่มีเน็ต
ท่านจะต้องถอดหน้ากากอนามัย
กำลังจะเปิดไว้
ก่อนที่จะสวมหน้ากากออกซิเจน ครอบหน้ากากไว้บริเวณจมูกและปาก สวมสายรัดรอบศีรษะให้แน่น ทั้งนี้เมื่อดึงหน้ากากลงมา ถุงออกซิเจนสามารถใช้งาน
ฝั่งไทยหมดละ
ท่านผู้มีเกียรติคะ อีกสักครู่เราจะทำการหรี่ไฟในห้องโดยสาร
กูคิดว่าตอนกลางคืนดีกว่า เพราะเขาจะเปิดไฟแบบตรงรันเวย์
หากท่านต้องการใช้ไฟอ่านหนังสือ
แล้วมันจะมองเห็นชัด
กรุณาเปิดสวิตช์ไฟ
กูว่าบิน
ที่อยู่บนแผงเหนือศีรษะของท่านค่ะ
บินตอนเอ้ยเปิดละ กูว่าบินตอนกลางคืนดีกว่าเพราะจะไม่ได้มีตำรวจรอ จับ
Dear guests, the cabin lights will be dimmed for your comfort.
มึงจะทำอะไร
If you wish to read,
ตำรวจรอจับ
please switch on your reading lights.
เฮ้ยมืดแล้ว
Thank you.
เฮ้ยอันนี้อันนี้ไฟดับนะเราเราต้องเราจะกำลังจะพัง เครื่องบินกำลังจะพังเอาไฟดับ
มันก็จะปักไก่
และในห้องน้ำตลอดการเดินทาง
อยู่เคยขี่บนเครื่องบินปะ
ทั้งนี้การสูบบุหรี่
ฮะ
เคยขี่บนเครื่องบินปะ
รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้สัญญาณแจ้งเตือน
ไม่บิน ก็ปิดประตูดิ
เคยไหม
ดังและมีโทษ
ฮะ
เคยไหม
ปรับค่ะ
ขี่บนเครื่องบิน
ขอบคุณค่ะ
เคย
ต้องลองละ
ไป
Dear